จะถามเรื่องผักตุกตวาค,คนมองว่าเป็นเรื่องที่สร้างปัญหาแต่ถ้าเป็นส่วนของงานของพวคุณแม่เนี่ยผักตุกชวาคือสิ่งที่เราต้องการค,คือตอนนี้ที่นครปฐม็ดีที่แถบกระทุ่มแบนเนี่ยปัญหาเยอะเลยก็คือผักตุกตวามันล้นแม่น้ำข้าจีนะฮะเรามันงอกลีอวมากนะฮะมันเนึบ,บ,บปัญหาเวลาน้ำหลากหรือเวลา ขยะอะไรมันมาตามน้ําเนี่ยเราเราพอจะมีวิธีแก้อย่างไงนี่ผงคิดว่าจะเป็นประโยชน์ยังไงก็งฝากท่านเพื่อนๆกันลกันนะฝากไปยังคุณโยมผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นฝ่ายบริหารบ้านเมืองนะฝ่ะายบริหารบ้านเมืองนะครับวัดธร,รมยารามบางม่วงเป็นวัดที่มีประสบการณ์ตรงอีกหึ่งวัดแล้วก็กําลังรอวิธีการแก้ปัญหามาทําเป็นอาหารปลา แทบจะไม่พ่อยใช้มาบูรณาการเป็นอาหารปลาอ๋อคือคือเอาคือเอาะปุกเชื้มาเข้าเครื่องบดเป็นอาหารปลาจําหนแล้วเอาอาหารปลานั้นโยนลงไปในแม่น้ําแม่น้ําก็จะสะอาดยิ่งเยอะเท่าไหร่ยิ่งจะมาช่วยให้แม่น้ําทุกสายในประเทศไทยสะอาดขึ้นแล้วมีปลาเยอะแล้วปลาจะไม่มีเชื้อโรคนั่นแหละคือตัวที่ต้องการส่วนยอดมันเอามาทําเป็นเค้กก็ได้คือคือคืออย่างนี้คือว่า คนก็คนคนเราก็กินเจเราจะให้ปลากินเจบ้างให้ปลากินเจโดยเอาพืชของของที่อยู่ธรรมชาติเนี่ยมัันไมม่ีปญหาเป็นประโยชน์เห็นยังไงฝากแม่ทิพยรลักษณ์ไปทำสูตรอาหารเจให้ปลาด้วยนะแล้ววันหน้ามาเลี้ยงปลาที่วัดบางม่วงนะครับเลี้ยงปลาด้วยอาหารเจขอบคุณนะฮะฝากดูคี่บริการประเทศไทยอยู่อยากมีคนที่ทำ ยืนดัดสวยแรงใจมากนีกว่าจะเจอก็อยากนักหนาควรรักษาเองใช้เพชดที่เรามีอย่างลูกค้าโปรดสวยรักษาคนดีเลิกดูคนที่เสียสลายม่ดีใจบ้างบ้างเว็ โ่วยดูแลคนดีให้มีศักดิ์ศรีและยิ่งใหญ่โปรดทคนดีไห้มีใจเพื่อให้ใครใครอยากทำดีโปรดดยรักษาคนดีเธอดูคน,ดดคนที่เสียสละไม่ดูุกใจบ้างบางเวลาอย่าโด,ดนกลาพาจนพอใจ ขัยาขอเวลาอีกไม่นานแล้วแผ่นดินจริงงดงามจะคืนกลับมาเราจะทำอย่างสุดอ <ลง S 1> ย่างโคตรขอให้เธอจงไว้ใจและสัท่าแผ่นดินจะดีในไม่ช้าขอคืนความสุ ให้เธอประชาชนแผ่นดินจะดีในไมช่ช้าความสุขจะคืนมาประเทศไทย